สวัสดีผู้ชมนี่วันนี้จะใช้จะผัดถั่วงอกกับข้าวง่ายๆกับตาชัยมีหนวด อร่อยทุกจานวันนี้ผัดถั่วงอกต้นหอม ใส่เนี่ย ตาชัยเรียกลูกชิ้นปลาเส้นนะภาษาจีนอะไรฮือๆอะไรก็ไม่รู้ เนี่ย ตาชัยหั่นไว้แล้ว ตาชัยเรียกลูกชิ้นปลาเส้น แล้วก็นี่เต้าหู้ เห็ดหูหนู แค่นี้แหละ กินง่ายๆวันนี้ ใส่กระเทียมเจียวไว้ก่อน วันนี้ไม่ยากอีกแล้วกับข้าวตาชัยมีหนวดง่ายๆแต่อร่อย ภาษาจีนเขาเรียกอะไรฮือๆอะไรอะไร จะไทยก็ไม่รู้จะไทยก็ภาษาไทยก็ ปลาเส้นนี่แหละลูกชิ้นปลาเส้น เดี๋ยวกระเทียมให้หอมก่อน เต้าหู้เนี่ยไว้ใส่ทีหลังเลย ปกติตามร้านค้าเขาก็ร้านข้าวต้มทั่วไปจะเต้าหู้ไปคลุกกับแป้งแล้วไปทอด ให้เหลืองแล้วก็พักไว้ แต่จะใช้ทอดแล้วเด็กไม่กินไง ก็เลยต้องผัดแบบนี้ ร้านข้าวต้มเขาต้องทอดแล้วมาผัด มันไม่เละ อ่ะจะใช้กระเทียมเหลืองก็จะใช้เอาออกไว้หน่อย พักกระเทียมนิดหน่อย อันนี้ก็จะใช้ก็ใส่เนี่ยไอปลาเส้นเนี่ยลงไปผัดเลย ไม่ง่ายไม่ยากผัดปลาเส้นให้หอมก่อน ที่เขาใส่ก๋วยเตี๋ยวเนี่ยอร่อยเลยล่ะ เตี๋ยวต้มยำเตี๋ยวปลาเนี่ยเงี้ยทีเด็ดเลย ตอนนี้ตาชัยปรุงรสนิดหน่อยนะเพื่อให้ไอ้นี่มันเข้า ไอ้ซอสกับลูกชิ้นปลามันเข้ากัน เข้ารสชาติ เนี่ยนะเริ่มหอมแล้ว เพราะมันจะเข้ากันไง ใส่ซอสปรุงรสใส่รสดีลงไปมันจะหอมเข้ากัน เนี่ยจะใช้ใส่นี่เลยเห็ดหูหนู คนก็ผัดถั่วงอกอย่างเดียวก็เต้าหู้แค่นั้นต้นหอมจะใช้ใส่ไปเถอะ อยากกินอะไรก็ใส่ไป หลานอยากกินเนี่ยผัดแล้วต้องมีเห็ดหูหนูมีลูกชิ้น มีเต้าหู้ เห็ดหัด เห็ดหูหนูให้สุกก่อน เนี่ยแล้วจะน่ากิน ตอนนี้จะใช้ใส่น้ำตาลไปหน่อยนะนิดหน่อยพอ ผงชูรสนิดหน่อยพอ เนี่ยสุกแล้วจะใช้จะใส่นี่เลย ถั่วงอก เห็นไหมเนี่ย ใส่น้ำมันหอยเลย ไม่ยากเห็นไหมล่ะง่ายๆ เนี่ยแค่นี้ไม่ต้องไปผัดให้ถั่วงอกมันนิ่มนะเอาแค่นี้พอ เนี่ย ใส่เต้าหู้ไปเลย แค่นี้ เสร็จเรียบร้อยผัดถั่วงอกเต้าหู้ กับข้าวตาชัยมีหนวดมื้อนี้ ง่ายไหม ไม่ยากปิดเตาเลยอย่าให้ถั่วงอกมันสลดมากถั่วงอกสลดมากแล้วมัน เหนียว เหี่ยว เนี่ยไปทำกินกันดูเนี่ย ผัดถั่วงอก กับลูกชิ้นปลาเส้น ใส่เห็ดหอมเห็ดหูหนู กับข้าวตาชัยมีหนวดมื้อนี้ อร่อยแน่นอน เห็นไหมเนี่ยน่ากินนะเดี๋ยวตาชัยตักใส่จานให้ดู